สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะคลิปนี้อยู่ในดวงความรักค่ะ ในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุลมแล้วค่ะมิถุนตุลกุมนะคะธาตุสุดท้ายรอกันนานไหมเอ่ย ก่อนอื่นต้อง Happy Birthday ด้วยนะคะ ให้กับคนราศีตุลนะ ที่เกิดในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สมหวังในความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ถ้าเกิดโสดก็ขอให้โสดแบบ happy นะ แล้วก็เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจ ใครที่เป็นคนคุยก็ขอให้ได้สานสัมพันธ์กันแบบไปในทางที่คุณอยากได้เนาะแล้วก็คนที่มีคู่แล้วก็ขอให้สวีทหวาน ลงเอยสมหวังมีความรักชื่นมื่นเหมือนกับวันแรกที่คุณรักกันเลยนะคะ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็สามารถปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีกันได้นั่นเองนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะอ่ะก่อนที่จะไปดูกันนะช่องเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่องเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะ เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะ แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ราศีแบบไทยกับสากลเขาจะแบ่งไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นช่องเปิ้ลยึดแบบสากลลองดูแบบสากลดูก่อน แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากจะลองดูแบบไทยด้วยเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนาะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆค่ะ แนะนำว่าให้ลองหาลัคนานะเปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้ตามลิงก์ไปหาได้เลยนะ พอรู้ลัคนาก็ใช้ลัคนาในการดูได้เช่นกันลัคนากับราศียึด2อย่างนี้เป็นหลักนะ ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอื่นๆ ถ้าเกิดคุณอยากจะลองดูประกอบการพิจารณาสถานการณ์ชีวิตคุณก็สามารถทำได้วิธีการที่ง่ายที่สุดอะคือคุณฟังว่าเรื่องราวที่เปิ้ลเล่าอะเอ้ยมันตรงใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณไหมแล้วแนวทางที่ไพ่แนะนำให้คุณเอาไปปรับใช้เนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถนำไปปรับใช้และความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครดูแล้วตรงแล้วมีปัญหาอยากจะปรึกษาส่วนตัวก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading เนาะมันอาจจะไม่ใช่ดวงเป๊ะๆของคุณแต่ถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่านคุณลองมาดูดวงส่วนตัวมันก็จะเป็นดวงของคุณนั่นเองนะคะไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมนะคะ Love Story Oracle นะคะไพ่ Tarot นะ Correct Emotion Cards อันนี้โซเอาแล้วนะจ๊ะแต่ว่าอยากจะเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกันให้หายคิดถึงนะแล้วก็ Romantic Lenormand ค่ะมากันคนธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะวันที่ 1-15 ตุลาคมนะคะ Energy ความรักของคุณไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามนะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่ไพ่อยากจะบอกอะไรคะในช่วงนี้ มาค่ะไพ่บอกว่า bouquet นะคะโอ้ย enjoy นะอาจจะแบบไปช่วงนี้มีเสน่ห์สวยล้านลาไปเจอคนที่ถูกใจ ไปเจอคนสวยหล่อก็ได้ หรือตัวเราเองสวยหล่อแบบนี้ก็ได้นะ มีความสุขอาจจะได้ของขวัญพิเศษ มีคนมาเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ ก็ได้ แน่นอนเนอะหลายๆคนเกิดราศีตุลใช่ไหมคุณก็อาจจะได้รับของขวัญของฝากของกำนัลของเซอร์ไพรส์จากแฟนคนรักของคุณพ่อแม่พี่น้องเป็นไปได้คุณจะมีความสุขนะ ช่วงนี้คุณจะออร่าenergy ดีมากเลยนะพอได้ไพ่ bouquet ออกมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เรามาดู Character Emotion Card ก่อน มาดูอารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ชีวิตของคุณในช่วงนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ ใครได้ของขวัญก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะว่าตรงมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ มาพลังงานช่วงนี้ของคนธาตุลมจะเป็นยังไงบ้าง ขี้หึงอะมาเลย ใจดี อีโก้สูงตายละ สายเปย์ แล้วก็เสียงเพราะนะโกรธง่ายหายเร็วอะคุณอาจจะแบบก่อนหน้านี้คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนแล้วอยู่แฟนมาง้อก็ได้นะเนี่ยพอมันมีความอีโก้สูงอะไรต่างๆ แต่ว่าโกรธง่ายหายเร็วไงเปิ้ลเลยมองว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกับแฟนคุณด้วยความหึงหวงความไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเนาะแฟนก็จะมาง้อคุณแล้วอาจจะซื้อของซื้ออะไรเป็นของขวัญให้คุณแล้วคุณก็จะหายโกรธหายงอนแบบนี้ก็เป็นไม่ได้นะเพราะว่าเขาจะมาเปย์คุณเนาะหรือถ้าเกิดแฟนคุณโกรธนะในทางตรงกันข้าม vice versa คุณก็อาจจะไปง้อแฟนโดยการแบบซื้อของให้อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะ energy มันค่อนข้างชัดว่า bouquet เนี่ยแปลว่าเราซื้อของที่เขาถูกใจให้เขาอะเดี๋ยวเขาก็จะหายโกรธเราเองก็งอนิดนึงอะไรเงี้ยพูดเพราะออดอ้อนเอาอกเอาใจนิดนึงเขาก็จะหายโกรธเหมือนกันถ้าเกิดแฟนคุณเขารู้ทางคุณอะเขาก็จะซื้อของมาเอาใจคุณที่คุณชอบพาไปในที่ที่คุณชอบซื้อของที่คุณชอบที่คุณอยากได้อะไรเงี้ยคุณก็จะหายโกรธเขาเหมือนกันนะอันนี้กรณีคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงกันหรือว่าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเนาะอะไรแบบเนี้ยคุณก็อาจจะได้หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดหรือคุณเป็นคนสถานะอื่นอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะด้วยความว่าคนราศีตุลเป็นวันเกิดคุณก็อาจจะได้รับของฝากของกำนัลของขวัญอะไรต่างๆก็เป็นไม่ได้ถ้าเกิดเราบอกเฮ้ยเราไม่ได้เกิดราศีตุลเนาะเราเป็นคนราศีกุมราศีมิถุนแบบนี้คุณก็อาจจะมีอะไรโบนัสมีเซอร์ไพรส์มีอะไรต่างๆที่คุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ enjoy ค่ะน้อมรับซะนะถ้าเกิดมันมีพลังงานดีๆเข้ามาถึงคุณจะไม่ได้เกิดในช่วงจังหวะเวลานี้คุณก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็ได้ก็น้อมรับเอาไว้นะประมาณนี้นะคะสำหรับ energy ของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่ tarot จะบอกยังไงบ้างเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยโสดสนิทหรือโสดแบบมีกิ๊กกักแอบชอบคนคุยก็ได้นะเรามาดูว่าจะเป็นยังไงคนคุยเนี่ยปกติเปิ้ลก็จะบอกหลายครั้งว่าให้ดูตั้งแต่คนโสดไปได้เลยเพราะว่า คนคุยเนี่ยมัน status มันก็ complicate เนาะตกลงฉันโสดอยู่หรือว่าฉันมีคนคุยหรือฉันมีแฟนแล้ววะงงไปหมดอะไรเงี้ยก็ลองดูสถานการณ์เรื่องราวในไพ่ว่าคุณอะไปตรงกับคนโสดคนคุยหรือคนมีคู่กันแน่แล้วคุณก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณก็ง่ายๆเท่านี้นะคะมาคนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมนะคะคนโสดธาตุลมนะ ไพ่บอกว่า9ไม้แต่ละงานเยอะงานยุ่งเหรอ Magician Emperor ค่ะงานเยอะจริงๆด้วย Chariot The Moon เด็กถือถ้วยแล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะสถานการณ์คนโสดค่ะน่าจะหมกมุ่นในเรื่องหน้าที่การงานเนอะมีอะไรต้องทำเยอะมากบางคนก็เป็นงานที่ต้องแบบไปนู่นมานี่ติดต่อนู่นนี่เดินทางอะไรต่างๆไปต่างประเทศก็ได้ต่างจังหวัดหรือมันต้องมีการแบบออกไปข้างนอกเนอะทำงานนู่นนี่มีหลายสิ่งที่คุณต้องจัดการนะทั้ง Chariot แล้วก็ทั้ง Emperor เป็นไพ่ของหน้าที่การงานแถมมี Wheel of Fortune แปลว่ามันอาจจะมีอะไรมันต้องเปลี่ยนแปลงนะคุณต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะคือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณนั่งอยู่กับที่อาจจะไม่ได้ทำงานที่เดียวเนาะต้องทำงานหลายที่ต้องเดินทางต้องติดต่อนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคนโสดค่ะเปิ้ลมองว่าคุณก็อาจจะหมกมุ่นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้บางคนก็เหมือนแบบอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะเขาเป็นของขวัญของคุณเหมือนกันถูกปะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมีสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามามีงานใหม่โอกาสใหม่อะไรต่างๆที่คุณต้องไปจัดการเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะแล้วมันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเป็นเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญจริงๆถ้าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรักยังไงก็ตามเปิ้ลเชื่อค่ะว่ามันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแม้ว่ามันจะเหนื่อยเนาะเหนื่อยหน่อยแต่เปิ้ลคิดว่าโดยรวมแล้วมันจะโอเคบางทีพอคุณได้ตำแหน่งใหม่งานใหม่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกังวลจังเลยว่าคุณจะทำได้ไหมทำไปค่ะเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะทำได้เนาะมันอาจจะต้องปรับจูนเล็กน้อยมีการแบบต้องปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศบางทีเปลี่ยนงานใหม่อยู่ก็ถูกโยกไปทำอีกที่นึงอีกอย่างนึงที่คุณไม่เคยทำเป็นไปได้หมดเนาะคุณก็จะมีความวิตกกังวลใจอะไรต่างๆแต่เปิ้ลเชื่อค่ะว่ามันเป็นทางที่ดีเป็นสิ่งที่ดีของคุณมาเลยขึ้นมาเป็นบูเก้เนาะแปลว่ามันเป็นของขวัญที่จักรวาลนำพาให้กับคุณมันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในจังหวะเวลานี้นะอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนบ้านย้ายงานอะไรต่างๆได้ทั้งหมดหรือถ้ามันไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานมันก็คือการเดินทางนั่นเองช่วงนี้มันอาจจะอุ้ยทำไมมันวุ่นวายต้องออกไปข้างนอกเยอะต้องไปจัดการนู่นนี่นะทั้งหมดล้วนเป็นโชคชะตาทั้งสิ้นที่คุณจะต้องทำนะผ่านไปได้ทุกอย่างจะโอเคเพราะฉะนั้นคนโสดมันก็อาจจะวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้ค่ะลูกหลานบริวารการงานการเดินทางการเปลี่ยนแปลงปรับจูนอะไรต่างๆจนไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้กับอีกในหนึ่งถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของความรักเนอะการเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะจากต่างๆที่เปิ้ลพูดมาเมื่อกี้มันจะทำให้คุณได้เจอคนเข้ามายื่นไมตรีพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้แต่ว่ามันจะมาในมุมแบบ งงๆนิดนึงนะคือคุณก็จะไม่มั่นใจหรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะไปต่อไหมมันจะโอเคจริงไหมเขาชอบคุณจริงไหมคุณจะมีความลังเลสับสนไม่แน่ใจบางคนก็เป็นคนในที่ทำงานเนาะมันก็เลยทำให้เราไม่แน่ใจบางคนก็เป็นลูกน้องบริวารอะไรเงี้ยของเราก็ได้มีความเป็นคนที่แบบแตกต่างกันอะคือเขาอาจจะเป็นเจ้านายเราเป็นลูกน้องหรือลูกน้องเรามาชอบเราอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดมันเจอในที่ทำงานหรือว่าในที่เรียนก็ได้เจอจากการเดินทางการทำงานติดต่ออะไรของคุณอะมันจะทำให้คุณได้เจอมิตรภาพดีๆเข้ามาแต่คุณจะมีความไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ใช่ไหมอาจจะเพราะว่าด้วยสิ่งที่มันไม่คาดฝันเนอะคือคุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณจะชอบกับคนแบบนี้หรือคนแบบนี้จะมาชอบคุณเป็นไปได้หมดเปิ้ลคิดว่าไม่ต้องรีบเนาะไพ่ The Moon คือคุณกังวลไปก่อนอะมันยังไม่ได้มีอะไรเลยแต่คุณกังวลล่วงหน้าไปก่อนนะก็ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องกังวลเยอะถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานคุณก็ continue งานของคุณไปค่ะถ้ามันมีคนเข้ามาคุณก็เปิดใจพูดคุยคิดว่าทุกคนเป็นกัลยาณมิตรได้ไม่ว่าเขาจะอายุเยอะกว่าเด็กกว่าหรือจะต่างชาติหรือจะแตกต่างกันใดๆก็ตามเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ15วันนี้เปิ้ลไม่อยากให้คุณคิดลึก ไม่อยากให้คุณคิดลึกเกินไปเพราะคุณจะเครียดแล้วคุณจะนอยทั้งที่มันอาจจะยังไม่ได้อะไรเยอะเลยก็ได้เนาะให้เวลามันผ่านไปก่อนเลย15วันนี้ไปก่อนและถ้าเกิดเขาก็ยังอยู่ยังพูดคุยกับคุณในความสัมพันธ์ค่อยมานั่งคิดเนาะว่าเอ๊ะหรือเขาชอบเราจริงๆเนาะหรือมันจะอะไรยังไงแต่15วันนี้ปล่อยชิลๆเลยค่ะถ้ามันมีคนคุยกับคุณคุณไม่ต้องรีบคิดเอ๊ะมาคุยกับเราเยอะขนาดนี้ทักมาบ่อยขนาดนี้หลังเลิกงานก็ทักมาตกลงต้องการอะไรคิดอะไรไม่ต้องคิดค่ะเพราะคิดไปมันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเปิ้ลมองว่ามันจะเป็นความกังวลมากเกินไปของคุณเองเนาะมันยังไม่อะไรแต่เปิ้ลคิดว่าคนที่เข้ามาน่าจะทำให้คุณกังวลคือแตกต่างกันอายุต่างกันตำแหน่งต่างกันฐานะต่างกันเป็นคนแบบอยู่ไกลกันคือมันมีความแตกต่างอะไรก็ไม่รู้แหละที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะดีเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นใจร่มๆยังไม่ต้องรีบคิดอะไรทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเปิ้ลมองว่ามันยังไม่ได้เห็นอะไรชัดขนาดนั้นเนาะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงรอดู15วันหลังดีกว่านะคะอ่ะเรามาดู Love Story Oracle ค่ะว่าจะแนะนำอะไรมันจะเหมือน tarot ที่เปิ้ลพูดไปเมื่อกี้นี้ไหมนะคนโสดธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะยังไม่ต้องคิดเยอะนะจ๊ะ ใบนี้บอกว่า true love ถ้ามันเป็นรักแท้เนอะคุณตามหารักแท้เวลามันมีคนเข้ามาคุณก็เลยอาจจะคิดเยอะคิดมากเป็นไม่ได้ไม่อยากให้คิดเยอะคิดมากค่ะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ถ้ารักครั้งนี้เป็นรักที่ถูกต้องเหมาะสมและเป็นรักที่ดีรักที่จริงจังจริงใจอะเวลามันจะบอกคุณเองค่ะแต่ว่า15วันบอกไม่ได้นึกออกปะอยู่ๆถ้าเพิ่งเจอกันมันไม่ใช่อยู่แล้วนะเราก็ต้องค่อยๆดูไปดีกว่านะคะและนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่ของเปิ้ลก็แล้วกันนะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเอ๊ะความสัมพันธ์มันจะขยับเคลื่อนไหวก้าวหน้าอะไรยังไงไหมหรือว่ามันจะชัดเจนไหมหรือมันจะเป็นยังไงนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ15วันนี้จะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ The Lovers ว้าว10เหรียญ The Tower อัศวินถือถ้วย 4 ไม้ค่ะ แล้วก็ The Fool ความสัมพันธ์นี้ค่ะยังลันลาอยู่นะยังมีอิสระต่อกันอยู่มันยังไม่ได้มี commitment อะไรเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้นะแต่ก็ต้องบอกว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์อาจจะมาพูดคุยกันโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรก็ได้นะตอนแรกที่คุยกันอาจจะสนุกสนานลันลาอยู่ๆก็เจอกันแล้วก็อยู่ๆก็ได้คุยกันพูดคุยกันไม่ได้คิดเยอะคิดมากในตอนแรกไปไปมาๆดันชอบกันขึ้นมาเฉยก็เป็นไปได้นะแล้วความสัมพันธ์นี้ค่ะก็ต้องดูกันไปนานๆคือเปิ้ลมองว่าตอนที่คุยกันอ่ะมันเหมือนเรามองโลกในแง่ดีเอ้ยก็คุยเล่นคุยหัว flirt กันไปมาแล้วก็ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณความมีเสน่ห์ของเขามันก็เลยทำให้เราแบบ spark กันนึกออกปะมีความชอบกันอะไรแบบนี้เนาะมันมีความรู้สึกที่ดีที่ได้พูดคุยกันค่ะแต่รีบไม่ได้เพราะว่าณตอนนี้สิ่งที่เปิ้ลเห็นอยู่คือมันรู้สึกดีเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกดีแต่ถ้าเกิดเรารีบร้อนสานสัมพันธ์เร็วจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่มั่นคงก็เป็นไม่ได้มันเหมือนของขวัญนะอยู่อุ้ยตายละ love at first sight อยู่ๆก็เจออยู่ๆจักรวาลก็ส่งมา The Tower มันคือเป็นอะไรที่เราไม่คาดฝันกระทันหันอยู่ๆก็เจอกันเนาะพรหมลิขิตนำพาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทำให้เรามาเจอกันนะแล้วก็ spark กันอย่างรวดเร็วแนะนำว่าค่อยเป็นค่อยไป10เหรียญกับ4ไม้ถ้าคุณค่อยเป็นค่อยไปความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะมั่นคงและสมหวังลงเอยได้คือบางทีเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่มากๆเลยตายละพรหมลิขิตแน่ๆเลยแล้วคุณรีบคิดอะไปไกลว่าคนนี้คือพ่อของลูกแม่ของลูกฉันจะแต่งงานกับคนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบช้าๆค่ะเพราะ The Fool กับไพ่อัศวินถือถ้วยบอกเลยว่าช้าๆเนิบๆไม่รีบแล้วก็ดูดีๆด้วยค่ะว่าเขาอะคุยกับคนอื่นไหมเขามีคู่มีแฟนแล้วไหมเราเหมือนกันเนอะมีคนอื่นเข้ามาอีกไหมอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจอะไรเกินไปนะเพราะว่ามันมาเร็วคุณยังไม่รู้จักกันมากพอแต่มัน spark ไงคุณก็เลยแบบคนนี้แหละใช่แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้นะดูดีๆก่อนว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วไหม4ไม้กับ10เหรียญนะมันเป็นไปได้ว่าคุณเจอกันจากหน้าที่การงานการเรียนครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันก็ได้เจอกันด้วยพรหมลิขิตแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วคุณก็เลย spark กันนะถ้ามันเป็นเคสแบบนี้โอเคแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้มีแฟนคุณไม่ได้มีแฟนคุยกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ดีในการสานสัมพันธ์ค่ะแต่ว่าอย่าเร่งรีบอย่างที่เพื่อนบอกคือค่อยเป็นค่อยไปคือพอเจอปุ๊บแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้คือใช่เลยมันรีบแบบรีบสรุปจนเกินไปไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าพอคุณปรงใจคุณลงหลักปักฐานคุณจะเริ่มเครียดละแต่ The Fool มันคือความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องสบายๆเบาๆไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งจริงจังอะไรเยอะคุณก็จะไม่กดดันแล้วคุณก็จะไม่ทุกข์ในความสัมพันธ์นี้นะเพราะเปิ้ลมองว่าเขาน่าจะเนิบๆมากกว่าคือตอนเจอกันมันอาจจะแบบอุ้ยปุ๊บปั๊บคุยกันสนุกสนานแต่พอถึงเวลาจริงเขาก็ชิลๆอ่ะแต่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชิลอ่ะพอความ speed มันไม่ตรงกันปุ๊บคุณก็จะเริ่มทุกข์แล้วถูกปะเปิ้ลก็เลยบอกให้คุณแตะเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบนะแกอีกอันนึงคือคุณดูดีๆค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยมีคู่มีแฟนแล้วไหมถ้าคุณไม่ได้เจอกันในที่ทำงานไม่ใช่ที่บ้านแนะนำให้รู้จักกันไม่ได้เจอในที่เรียนที่มีความผูกพันกันมานานนะเพราะเปิ้ลรู้สึกว่ามันมี10เหรียญขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ได้พอคุณมาเจอกันแล้วมันเหมือนแบบมาหยอดมาเตาะมาแอลแล้วคุณก็ชอบเขาอะไรเงี้ยแต่มันไม่สามารถ commit อะไรกันได้ค่ะมัน มันก็เลยทำให้คุณอาจจะอยู่ในภาวะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วหรือเปล่า บางคนก็เพิ่งรู้ บางคนคุยกันมานานแล้วเพิ่งรู้ในช่วงจังหวะเวลานี้ว่าอ้าวตายละเขามีแฟนแล้วเหรออะไรเงี้ยก็คือช็อกไปอะไรเงี้ยเนาะแต่เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณเสียใจอะไรอย่างงี้เนาะเปิ้ลก็เลยมองว่า มันน่าจะแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วก็ได้ที่ความสัมพันธ์เนี้ยคือเขามีคู่มีแฟนแล้ว แต่คุณก็ยังอยากคุยกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเพิ่งรู้นะช่วง 15 วันนี้คุณอาจจะตกใจแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานแบบนี้เนาะอันเนี้ยคือมันมีความแบบชอบกันอย่างรวดเร็ว แต่มันยังพัฒนาไม่ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ ถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้ว คือคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคู่มีแฟน แต่ว่ามันก็ มีความแบบ passion ลุ่มหลงกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่อยากจะตัดขาดอะไรกันในความสัมพันธ์ ก็เป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้โดยรวม energy มันไม่แย่นะ เพราะว่าอะไรไพ่ทุกใบมันดีหมดเลย มีแค่ The Tower ใบเดียวเองที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความรีบร้อน ถ้าคุณไม่รีบร้อนความสัมพันธ์นี้ก็เรียกว่าดีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สามารถ commit กันได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ด้วยเหตุผลใดๆ อย่างเช่นเขามีคู่มีแฟนแล้วคุณรู้อยู่แล้วเนี่ย ก็ชอบกันนะ แบบเจอกันก็spark มากเลย แต่ว่ามันก็รู้แหละว่ามันติดขัดด้วยปัญหาอะไรนะคะ หรือเขาทะเลาะกับแฟนเขาแล้วเขาก็แอบมาเตาะคุณ แล้วคุณก็ใจอ่อนให้เขามันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเนอะแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องมีสติเยอะๆ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งกดดันเครียดในความสัมพันธ์นี้อย่าเพิ่งจริงจังแต่ว่าสบายๆไหลๆไปก่อนก็น่าจะดีนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณคะ มา Control คุณอาจจะอยากควบคุมความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนที่เปิ้ลบอกว่าบางทีอ่ะเราชอบเขามากอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะผูกมัดอะไรเขานะแต่เขาไม่ได้ง่ายให้คุณผูกมัดนะประมาณนี้หรือถ้าเกิดเขาอยากผูกมัดคุณคุณก็ไม่ง่ายเขาผูกมัดเพราะว่า The Fool มันขึ้นมามันยังเป็นไพ่ของการที่อยากจะชิลยังอยากอิสระคนธาตุลมเป็นคนแบบจริงๆเป็นคนสนุกสนุกสบายสบายเนาะไม่ค่อยชอบผูกมัด อะไรชอบแบบมี connection ชอบแบบการที่มันมีคู่มีแฟนมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกควบคุมถูกผูกมัดจนเกินไป แล้วคุณก็ยังไม่พร้อมจะมีกรอบอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า the fool เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวคู่กรณีหรือตัวคุณก็ได้ค่ะที่ยังไม่พร้อมให้ใครมาควบคุม แล้วมันก็มีความคิดนี้ค่ะความคิดว่าถ้าเกิดเป็นแฟนนะมันเหมือน commit แล้วมันเหมือนแบบเป็นภาระเนอะคือมันจะต้องแบบรายงานต้องถูกควบคุมนู่นนี่นั่นซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่จริตของคนธาตุลมเลยอะไรเงี้ยการอยู่แบบนี้มันก็happy ดีมันก็ลันลาดีอะไรเงี้ยให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่าว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มั่นใจแล้วจริงๆอ่ะมันถึงจะสามารถพัฒนาได้ไปถึงจุดที่จะมีcommitment ลงเอยเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าณตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น ยังรู้สึกว่าแบบนี้ก็happy ดี คุณก็จะไม่อยากเข้าไปอยู่ในภาวะที่ถูกใครควบคุม หลอกนะสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่า แต่ถ้าความสัมพันธ์มันสุกงอมนะเปิ้ลมองว่าถ้าความสัมพันธ์มันสุกงอม แล้วคุณรู้สึกว่า ฉันอยากจะแบบมีคู่มีแฟนแบบจริงจังละไม่อยากจะอิสระและอยากมีคนมาควบคุมฉันบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้เมื่อถึงเวลานั้นนะบางคนคุยกันมานานมันก็อาจจะถึงเวลาตกผลึก แล้วตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแบบกระทันหันก็เป็นไม่ได้ ตอนแรกเราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมา commit กับเราหรือเขาจะมาขอเราเป็นแฟนเนอะอยู่ๆปุ๊บอ่ะก็มาขอเราเป็นแฟนแบบกระทันหันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ดูดีๆแต่ละเคสนะ แต่เปิ้ลคิดว่ามันจะไม่ใช่คนที่เพิ่งคุยกันแบบเดือน 2 เดือน แล้วก็อยู่ๆจะขอเป็นแฟน ถ้าเป็นแบบนั้นนะให้คุณระวังได้เลยค่ะว่า มันอาจจะจริงจังหรือรวดเร็วจนเกินไปก็ได้ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ อย่ารีบนะคะ แต่ถ้าเกิดคุยกันมานานละ หลากหลายเดือน 6 เดือน 7 เดือนเกือบปีนึงละ แล้วอยู่ๆเขามาขอเราเป็นแฟนเรารู้สึกว่าเราก็อยากเป็นแฟนกับเขาอะนั่นแหละก็สามารถเป็นแฟนกับเขาได้นะเปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณก็ได้เหมือนกับไพ่บูเก้อันนี้นะคะ ก็ยินดีล่วงหน้าใครมีใครมาขอเป็นแฟนก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะจ๊ะ ต่อมาคนมีคู่บ้าง คนมีคู่นะ ความสัมพันธ์ชัดเจนแต่งงานแล้วหรือว่าจะเป็นแฟนกันแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นคนมีคู่ทั้งหมดนะ คนมีคู่ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมค่ะ Energy ความรักในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมจะเป็นยังไงบ้าง คนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ไพ่บอกว่า 5 เหรียญ 3 เหรียญ เด็กถือไม้ 2 ถ้วย โอเค Emperor ค่ะ แล้วก็ 8 ดาบอะ คนมีคู่ค่อนข้างจะมีเรื่องให้อึดอัดใจเนอะมีเรื่องเหนื่อยล้าเนอะต้องพูดคุยกันเยอะเลย เปิ้ลบอกเลยค่ะว่า คนมีคู่เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเปิดใจพูดคุยกันนะ มีอะไรในใจที่คุณอึดอัดใจ คุณจำเป็นจะต้องเปิดใจพูดคุยเข้าอกเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกแบบอึดอัดมากๆเลยเนอะบางคนคบกันมานานจนกลายเป็นเพื่อนเนอะมันก็จะมีการคุยกันแค่ธุระปะปังนู่นนี่นั่นแล้วพยายามไม่คุยกันเยอะเพราะว่ากลัวคุยกันแล้วทะเลาะกันเนอะไม่อยากจะเอา emotional ไปใส่กันเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ คุณยังต้องการความรักอยู่นะไพ่ทั้ง6ใบเนี่ยขึ้นมามันมีไพ่2ถ้วยเนี่ยที่เป็นไพ่ที่ดีก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านมาถ้ามันไม่ดีหรือมันไม่สบายใจเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณยังรักกันเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะจับมือกันแล้วผ่านไปได้ บางทีมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตกงาน ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องลูกปัญหาเรื่องอื่นๆอ่ะที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคุณ2คนอ่ะถ้ามันมีแต่ว่าคุณยังรักกันอยู่เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะจับมือและฝ่าฟันกันไปได้นะด้วยสติปัญญาค่อยๆคิดค่อยๆช่วยกันแก้ปัญหาพูดคุยกันเปิ้ลว่าได้นะแต่ถ้าเกิดคุณ2คนอะความรักความสัมพันธ์มันแคลก แบบมันมีปัญหาอื่นๆจนทำให้ความสัมพันธ์มันแบบเริ่มไม่รักกันแล้วอะเริ่มรู้สึกว่าแบบความรักมันไม่พอเพราะมันมีปัญหาเรื่องอื่นเยอะคุณก็จะอึดอัดใจค่ะมันอาจจะมีการแค่พูดคุยกันในเรื่องธุระปะปังจนลืมเรื่องอารมณ์ความรู้สึกก็ได้เปิ้ลก็แนะนำว่าคุณอาจจะต้องเติมความรู้สึกความรักบอกรักกันบ้างมันจะช่วยเป็นพลังในการที่ทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ของคุณไปได้นะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นคือจากไพ่อะเปิ้ลรู้สึกว่ามันอาจจะอึดอัดใจในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ก็ได้มันก็เลยทำให้มันมีปัญหารายล้อมคุณเนอะทั้งที่จริงๆคุณรักกันอะเราลองคิดดีๆถ้าเกิดเรายังรักกันอยู่เรายังมีความผูกพันกันอยู่เนาะไอ้ปัญหาอื่นๆถ้าคุณจับมือกันแน่นพอเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะฝ่าฟันไปได้อย่างแน่นอนอันนี้จากพลังงานที่เปิ้ลเห็นแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะ15วันนี้มันมีความอึดอัดใจถ้าคุณมีอะไรในใจแล้วคุณไม่กล้าพูดกับแฟนเปิ้ลแนะนำให้พูดเพราะ3เหรียญมันคือการที่คุณเจรจาพูดคุยกันแล้วรับฟังกันเนอะมันจะมีการช่วยหารือช่วยกันแก้ปัญหาอย่าไปเล่าให้คนอื่นฟังเพราะรู้สึกว่าไม่ควรเอาความในของครอบครัวไปเล่าให้คนอื่นฟังแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรก็ตามคุณเปิดใจพูดคุยกัน2คนนะเปิ้ลคิดว่ามันจะช่วยแก้กันได้แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะคือเรามีแฟนเพื่ออะไรอะเพื่อ support ซึ่งกันและกันเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพูดไปแล้วมันช่วยกันไม่ได้อันนี้ก็คือมันก็อาจจะไม่ work แล้วถูกปะแต่เท่าที่เปิ้ลเห็นอะมันมีความรักเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าพูดไปเขาจะว่าเราไหมหรือว่ามันจะต้องแบบทะเลาะกันแน่เลยนู่นนี่นั่น ไม่หรอกมันสามารถพูดได้นะเพราะจากพลังงานไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะเปิ้ลคิดว่าคุณสองคนก็ยังไปต่อแล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาถ้าเกิดคุณกล้าเปิดใจพูดคุยกันถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษขอโพยกันแล้วก็ช่วยกันหาทางออกอ่ะมันก็จะมีไอเดียนะถ้าเกิดคุณคิดเองเออเองมันอาจจะหาไอเดียไม่ออกว่าจะทำยังไงเราปรึกษากับคู่เราคู่เราอาจจะมีแนวทางมีมุมมองให้เราแก้ปัญหานั้นๆได้ก็ได้อันนี้กรณีที่คุณรักกันดีอยู่นะเปิ้ลมองว่าปัญหาอะไรก็ไม่สามารถมาทำลายความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ถ้าคุณยังรักกันอยู่แล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาได้ด้วยอีกต่างหากนะอันนี้ก็สบายใจได้แต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเราก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนอะแต่ว่ามันไม่มีความมุ้งมิ้งมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบสวีทหวานอะไรแล้วอะคุยกันเป็นเพื่อนอะมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณหรือคู่ของคุณอะอาจจะเหมือนแบบไปสานสัมพันธ์กับใครใหม่เป็นการแบบเริ่มต้นพูดคุยอาจจะไปเจอคนใหม่ๆที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นเป็นของขวัญในชีวิตที่เข้ามาชดเชยสิ่งที่คุณหายไปจากคู่คุณ ก็เป็นไม่ได้มันก็เลยทำให้คุณอะยังไปต่อคู่คุณนะเพราะไม่ได้เห็นว่าคุณเลิกกับคู่คุณค่ะแต่คุณอะดันเติมเต็มช่องว่างของคุณโดยการเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็เป็นไม่ได้แล้วพอเอาเข้ามาแล้วทำไงอึดอัดสิจ้าแบบทำไงดีถ้าเกิดโดนจับได้จะทำไงแล้วเราจะเอาไงต่อความสัมพันธ์นี้ดีเพราะมันดูมีปัญหาอะไรไม่รู้พัวพันเข้ามาก็เป็นไปได้ลองคิดดีๆค่ะถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อคู่ของคุณนะคุณอย่าเอาคนเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่แล้วหมายถึงคู่คุณนะคุณก็ต้องเลิกกับเขาให้เป็นกิจจลักษณะก่อนแล้วค่อยไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ถึงจะดีกว่าแต่จากพลังงานอะเนาะอันนั้นมันเป็นทฤษฎีแต่สิ่งที่เปิ้ลเห็นคือมันเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอะไม่ได้อยากเลิกกับแฟนคุณหรอกแต่ว่าคุณเหนื่อยคุณเบื่อคุณคุยกันแล้วมันมีปัญหาแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็อยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนเนาะแต่ก็ไม่ได้อยากเลิกกันนะเพราะฉะนั้นพอมันมีเรื่องอึดอัดไม่สบายใจคุณก็ไปหาทางออกความสบายใจอื่นโดยการไปหา passion อย่างอื่นซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องกิจกรรมต่างๆก็ไม่ได้มีปัญหาถูกปะแต่บังเอิญถ้าเกิดมันเป็นคนล่ะคุณไปเจอคนที่เขามาเติมเต็มคุณในเรื่องต่างๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหาแน่นอนเพราะคุณดันดึงบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์คนมันก็จะเยอะกว่า2คน3คนอะไรเงี้ยถึงแม้ในใจคุณจะคิดว่าเป็นแค่เพื่อนแค่คุยเล่นๆขำๆสนุกๆอ่ะตอนนี้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะแต่ในเวลาภายภาคหน้าเราก็ไม่รู้มันมีความเสี่ยงแล้วมันก็มีความไม่แน่นอนถูกไหมขนาดเพิ่งดึงเข้ามาคุยอ่ะคุณยังมีความอึดอัดใจเลยว่าเฮ้ยแม่งจะยังไงดีวะจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์ดีแล้วเราจะยังไงดีเพราะคนใหม่คุณก็อาจจะไม่ได้ไปบอกเขาก็ได้ว่าคุณมีคู่มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือจริงๆคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะชอบเขาอยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกอาตายละฉันไปตกหลุมรักเขาแล้วทำยังไงดีแล้วทำให้มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์มันบอกเลยความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า2คนนะมันเหนื่อยมันมีปัญหามันปวดหัวอยู่แล้วนะแค่2คนยังปวดหัวเลยถ้าเกิด3คน4คนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะปวดหัวหนักแน่นอนอะก็เป็นกำลังใจให้ค่อยๆคิดละกันแต่เปิ้ลรู้สึกว่าคุณมีปัญหาให้คุณคบคิดหาทางออกไม่ได้ถ้ายังคิดตัดสินใจอะไรไม่ได้แต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องบุคคลอื่นให้คุณปรึกษาหารือกับแฟนคุณค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะว่าคุณด่าคุณอะไรเงี้ยคุณยอมรับละกันแต่เปิ้ลเชื่อว่าเขาจะหาทางออกบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาปลอบประโลมคุณนะว่าแบบไม่เป็นไรหรอกจ้าที่รักนู่นนี่แต่เขาอาจจะด่าคุณก่อนก็ได้แต่เขาจะช่วยคุณแก้ปัญหาเนอะถ้าเกิดเรามุ่งมั่นคิดว่าเราจะยังไปต่อกับคู่คนนี้เนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณยอมรับความจริงมันสบายใจกว่าเยอะแล้วเขาก็จะช่วยหาทางออกให้กับคุณเนอะมันก็จะไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดๆก็ตามนะจับมือกันแน่นพอมันจะไปต่อได้มันจะรอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต่างคนต่างปล่อยมือกันแล้วคุณก็ไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะอันนี้ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันมันมีความเสี่ยงถ้าเกิดดวงคุณ happy ดีรักกันดีเนี่ยดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะไม่ต้องมาแบบโอ้มันไม่เห็นจะตรงเลยมันไม่ใช่ดวงของเราอะใช่ค่ะมันเป็น general reading มันทำให้คนหมู่มากเนอะมันเป็นดวงของคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์และอยากจะมาหาวิธีแก้หรือขอคำแนะนำแต่ถ้าเกิดดวงคุณดีอยู่คุณมีความสุขดีคุณเข้ามาดูขำๆก็ไม่ต้องไป take serious ค่ะมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะโอเคต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่แล้วนะ Energy ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนมีคู่ธาตุลมบ้าง มีคู่ธาตุลมนะไพ่บอกว่า forgiveness ค่ะเห็นปะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็คือให้อภัยกันอย่างที่เปิ้ลบอกคุณไปทำอะไรไว้ก็ตามนะขอให้คุณบอกคู่ค่ะคู่จะด่าคุณก็ตามแต่ว่าเขาก็จะให้อภัยคุณแล้วคุณก็ให้อภัยตัวเองคุณก็ขอโทษเขาซะนู่นนี่นั่นความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่แก้ปัญหาคุณไม่คุยคุณเก็บเก็บเก็บไว้ในใจอ่ะมันก็จะไม่ให้อภัยไงมันก็จะอึดอัดมันก็จะยังแบบ ไม่ปล่อยวางถึงแม้บางทีกลับมาคุยกันปกตินะหรือว่าแบบก็ยังคุยกันปกตินะแต่มันมีอะไรไม่รู้ค้างคาที่ทำให้คุณอึดอัดอ่ะคุณไม่ให้อภัยตัวเองหรือเปล่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยคู่จริงๆหรือเปล่ามันเลยทำให้เกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์แล้วก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนกันโดยที่ไม่ให้อภัยกันอ่ะ มันยากที่จะยั่งยืนยาวนานเนอะจนกว่าคุณจะหมดความอดทนอ่ะคุณก็ต้องเลิกกันอยู่ดีนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำแล้วกันถ้ารักกัน จับมือกันให้อภัยกันคุณจะไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนนะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำทั้งหมดจากไพ่ของเปิ้ลนะคะสำหรับคนธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องกด subscribe ช่องให้เปิ้ลด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย